เวลาที่เราทำอะไรตอนอยู่คนเดียว หรือตอนอยู่กับเพื่อน กับคนคุ้นเคย คนสนิท หรือคนในครอบครัว เช่นเราจะเล่าเรื่องให้ฟังกัน เราจะเล่นมุกกัน เราจะร้องเพลงให้ฟังกัน หรือเราจะเล่นจะโชว์อะไรสักอย่าง ทุกอย่างมันเป็นปกติ มันไม่มีปัญหาอะไรเลยถูกไหมครับ แต่ทำไมเวลาที่เราต้องไปทำไอ้สิ่งพวกนี้ต่อหน้าคนอื่น ต้องไปทำในที่สาธารณะ เช่น เราต้องออกไปพูดหน้าชั้นเรียน ต้องขึ้นไปร้องเพลงบนเวที ต้องไปโชว์อะไรให้คนอื่นดูเนี่ย เราจะมีความรู้สึกตื่นเต้นขึ้นมาทันทีเลย ต่อให้เราจะเตรียมตัวมาอย่างดี ต่อให้เราจะซ้อมมาอย่างดี เราจะทำมันเป็นประจำอยู่ทุกวันอยู่แล้ว แต่พอถึงเวลานั้นจริงๆที่ต้องไปโชว์ให้คนอื่นดูเนี่ย เราก็ยังรู้สึกตื่นเต้นอยู่ดี ทำยังไงก็ไม่หายอยู่ดี วันนี้ครับ สี่ นาที Be Better มีวิธีดีๆมาแชร์มาแนะนำให้กับทุกคนครับ ซึ่งจะช่วยให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจและนำไปใช้ได้จริงใน สี่ นาที ก่อนอื่นต้องคุยกันก่อนครับว่าการที่เรารู้สึกตื่นเต้นขึ้นมาเนี่ยครับ มันมีต้นเหตุจริงๆมาจากข้างในใจของเราครับ มันมาจากจิตใต้สำนึกของเราที่ทำให้เรามีสิ่งสิ่งหนึ่งในหัวครับ สิ่งสิ่งหนึ่งนี้แหละครับที่ทำให้เรารู้สึกไม่มั่นใจในตัวเอง สิ่งสิ่งหนึ่งนี้แหละครับที่ทำให้เรารู้สึกกังวล ทำให้เรารู้สึกกลัวขึ้นมา สิ่งสิ่งหนึ่งนี้แหละครับคือสิ่งที่เรียกว่าความคาดหวังฮะ ความคาดหวังยังไงครับ สมมุติเราต้องออกไปโชว์ไปแสดงอะไรในที่สาธารณะสักอย่างเนี่ย เราจะมีความคาดหวังในใจเราขึ้นมาทันทีแบบอัตโนมัติเลยฮะ เราจะคาดหวังว่าคนที่ดูเนี่ยจะคิดยังไงกับเรา สิ่งที่เราโชว์ออกไปที่เราพูดออกไปเนี่ยจะถูกใจเขาไหม เขาจะชอบเราไหม เขาจะคิดกับเรายังไง ตอนนี้ในหัวของเราจะเริ่มมีแต่จินตนาการแล้วครับ เราจะจินตนาการถึงภาพลักษณ์ที่ออกมา ว่าเราจะดูดีไหม ดูสวยไหม ดูหล่อไหม พอเราไปโฟกัสกับมันมากๆเนี่ย เราจะเริ่มเกิดเป็นความกลัวครับ กลัวเขาไม่ชอบ กลัวทำแล้วไม่ถูกใจเขา กลัวเขาจะไปพูดลับหลังไม่ดีกับเรา พอกลัวมากๆ เราก็จะไม่มั่นใจ จะเริ่มกังวลแล้วครับ ทีเนี้ยพอถึงเวลาจริงๆแล้วเราก็จะมีอาการครับ อาการอย่างเช่นใจสั่น มือสั่น คิดอะไรไม่ออก หรือที่เราเรียกว่าการตื่นเต้นนั่นไงล่ะครับ แล้วเราจะทำยังไงต่อดี ตอนนี้เรารู้แล้วครับว่าต้นเหตุของมันเนี่ยเกิดจากอะไร เพราะฉะนั้นเราก็ไปแก้ให้ตรงจุดมันเลยครับ นั่นก็คือการไปแก้ที่ความคิดของเราครับ แก้ที่ความคิดยังไง ก็คือการปรับความคิดของตัวเองครับ เราต้องปรับความคิดของเราให้ตัดความคาดหวังออกไปให้ได้ เราต้องปรับความคิดของเราให้ไม่ต้องการการชื่นชอบ ไม่ต้องการคำชม ไม่ต้องการความถูกใจจากคนอื่น ขอยกตัวอย่างเป็นตัวผมเองแล้วกันนะครับ เวลาที่ผมต้องออกไปแสดงอะไรในที่สาธารณะ ต้องไปพูดหน้าชั้น ต้องขึ้นไปร้องเพลงบนเวที ผมจะบอกกับตัวเองประจำเลยครับว่า เฮ้ย อย่าหลงตัวเองเว้ย เราไม่ใช่ดาราเว้ย เราไม่ใช่คนที่ดูเด่นขนาดนั้น เราไม่ต้องไปคิดไปคาดหวังเลยว่าเขาจะคิดกับเรายังไง เพราะเขาไม่ได้สนใจอะไรเราอยู่แล้วเว้ย เดี๋ยวพอจบวันนี้กลับไปเนี่ย เขานอนเขาตื่นมาพรุ่งนี้เขาก็ลืมแล้วว่าเราทำอะไรไปบ้าง พอผมเริ่มปรับความคิดตัวเองแบบนี้ได้ ทีนี้ในหัวของผมจะเริ่มไม่กังวล ไม่กลัวแล้วครับว่าใครจะคิดกับผมยังไง เขาจะชอบเราไหม เราจะทำอะไรออกไปถูกใจเขาไหม ผมจะไม่สนตรงนี้นะครับ เราจะโฟกัสไปกับตัวเองว่าเราต้องทำอะไรบ้าง เราต้องพูดอะไรบ้าง เราซ้อมมายังไง เราฝึกมายังไง เราก็โชว์ออกไปให้เต็มที่เลย ความตื่นเต้นมันก็จะค่อยๆลดลงแล้วก็หายไปเองครับ ซึ่งผมอยากให้ทุกคนลองไปปรับความคิดของตัวเองในทำนองนี้ดูครับ พอเราปรับความคิดของเราจนถึงจุดหนึ่งที่เราตัดความคาดหวังออกไปได้หมดแล้วเนี่ย ไอ้ความกลัวความกังวลพวกนี้มันก็จะหายไปเลยครับ ทีนี้เราจะไม่ตื่นเต้นแล้วครับ สิ่งที่เรามีก็คือความมั่นใจ เราจะดูนิ่งขึ้น เราจะดูสงบขึ้น และเราจะสามารถควบคุมสถานการณ์ได้แบบอยู่หมัดเลยครับ ลองนำไปใช้ดูนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมีเคล็ดลับดีๆแบบนี้มาฝากทุกคนอีกแน่นอนครับ แล้วพบกันใหม่กับ สี่ นาที Be Better เคล็ดลับดีๆใน สี่ นาทีครับ